แต่ก็ถ่ายลงเฉยๆอ่ะ
อันนี้ขายวันแรกเลยครับ แม่ค้า อันนี้ขายวันแรกเลยครับ ฮะวันแรกเลยนี่ลงทุนแค่กระปุกมา ทุบกระปุกมาขายเลยนี่ช่วยกัน
เป็นไรน้องเด่น
แม่ค้าใหม่แม่ค้าใหม่ นี่โอ้โหน่ากินมากทุกคนอันนี้ไส้กรอกอีสานขายชุดยังไงอะครับ
40 บาท50 บาท
40กับ50นะ นี่ก็จะสะเด็ดน้ำมันแบบนี้เลย นี่ นี่ทอดกันไม่หยุดทอดไม่หยุด อันนี้ก็จะเป็นใช้แบบเตาไฟฟ้าแบบนี้เลยนะสบายสะดวกสบายนะ
ครับ
ไม่ต้องไปเปลืองแก๊ส
ครับ
เปลืองไฟแทน อันนี้คนไหนเจ้าของร้านนะสองคนอ่ะ
อันนี้ครับ
คนนู้นเหรอ นี่สาวน้อยสุดขยัน เดี๋ยวหนูเรียนมอะไรแล้วเนี่ย หนูเรียนมอะไรแล้วลูก
ม.3
ม.3 นี่รู้จักหาเงินแล้วสร้างอาชีพตัวเอง
ได้ของ
นักเรียนม.3 สุดฮอต แค่กระปุกมาลงทุน วันนี้ลงกี่โลอ่ะไส้กรอกหนู
กิโลกิโล
วันนี้ลงกี่โล
กิโลเจ้าของร้าน
15 โล
อ๋อวันแรกลอง15 โล แล้วถ้าขายดีพรุ่งนี้เพิ่มไหม เพิ่มนะ อ๋อนี่เราต้องมาตัดอันนี้ออกก่อนใช่ไหม อ๋อ นี่มือใหม่มือใหม่มือใหม่หัดทำ นี่ นะพิกัดร้านก็อยู่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะถ้าใครจะมาก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับตอนนี้ขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวัน
ไม่ขายวันเดียวแล้วเลิกนะ ขายกี่วันลูก
ขายทุกวัน
ขายทุกวันนะครับนะ มาอุดหนุนแม่ค้าตัวน้อยๆกันได้นะ มีชุดละ40 50นี่อันนี้ก็แกะไม่หยุด โอ้15 โลจะหมดแล้วเหลือแค่นี้เหรอ แล้วหนู
ใช่
โอ้ขายดีนี่ วันแรกก็ปังแล้วใช่ไหม ปังไหมลูก ปัง นี่เดี๋ยวมาดูทอดต่อ นะร้านก็จะอยู่ข้างๆร้านหอยทอดในปูเลยนี่ติดกันแบบนี้เลย นะก็ฝากเนื้อฝากตัวกันในปูไว้แล้วร้านนี้ อันนี้ทอดประมาณกี่นาทีครับ
ประมาณ5 นาทีเสร็จ
5 นาที
ครับ
ต่อหนึ่งกระทะ
ครับ
นี่ทอดมาก็สีสันน่าทานมากทุกคนนะ อย่างนี้ชุดเท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ย
40 บาท
40 บาท40 บาทก็จะมีกี่ลูกลูก
8 ลูก
8 ลูกเนาะ นี่ก็ตกลูกละ5 บาทเท่านั้นเอง นี่ ก็จะมีเครื่องเคียงมี กระหล่ำให้ พริก สดพริกแห้งขิงดอง นะโอ้โห ครบเซตครบเซต นี่ มีลูกค้าเข้า ชุดหนึ่งชุดละ40หรือ50ครับ40 บาทหนึ่งชุด นี่ หยิบใส่ถุง นี่ ทอดไม่หยุดหยิบไม่หยุด อันนี้ต้องตักเตรียมไว้รอลูกค้านะครับลูกค้ามาจะได้ไวนะ นี่ มีสแกนไหมลูก
เฮียไป เคยเยอะ เคยขายขาย
ลุง
อ้าวลูกโอ้ย
นี่ก็ขายเรื่อยๆนะขายวันแรกก็ปังดีนะครับ นะ15กิโลใกล้จะหมดแล้ว ได้นับไหม15 โลกี่ลูก
700 กว่าลูก
700 กว่าลูก
มีอย่างเปรี้ยวไหม
พอดีกินเลยครับ ชุดหนึ่งลูก
40 หรือ 50
40
นี่ถึงจะทอดไม่หยุดถึงจะหยิบไม่หยุดนี่หยิบไปเมื่อกี้หลายๆถุงหมดไปแล้ว นะ วันนี้เขาเอามาขายเขาไม่ได้มาโชว์นะ เป็นอาชีพง่ายๆนะครับนะแค่รับมาขายก็รวยได้บอกให้เลยอาชีพนี้ นี่อย่างเช่นแม่สาวน้อย มีวาร์ปไหมมีวาร์ปไหม ไม่มี <laughs> อ่ะโอเคครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งร้านนะเป็นร้านไส้กรอกอีสานทอดนะครับนะเป็นของเด็กน้อย2 คนนะอยู่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีตรงนี้เลยโอเคขอบคุณครับ